ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າໄມ້ແປ້ນເນາະ ໄມ້ເສັ້ນ ຖືວ່າເຮົາມາຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະ ມີຢູ່ໄມ້ປະມານ 100 ປາຍເນາະ 100 ປາຍໂຕ ໄມ້ເສັ້ນ ໄມ້ແປ້ນເນາະ ຮຽບຮ້ອຍ. ຍັງອີກລົດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຍັງໄປເອົາຢູ່ເນາະ ຢູ່ສວນພຸ້ນແຫຼະ. ໂອເຄ ໄມ້ເສັ້ນເນາະ ໄມ້ແປ້ນນະຄັບ ແປ້ນຍາວເນາະ ຍາວ 6 ແມັດເນາະ 6 ແມັດຄວາມຍາວ 6 ແມັດກັບ 4 ແມັດ ໄມ້ເສັ້ນມີ 12 ແມັດ ຍາວ 12 ແມັດ. ແຕ່ເຮືອນກຳລັງສ້າງໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງເຮັດໃໝ່ເນາະ. ເດ້ ມາຮອດເລີຍພີ່ນ້ອງ ຖ້າໄປແຕ່ບ່າຍໂມງ ກຳລັງມາຮອດ. ໂອ້ ຖ້ຽວສຸດທ້າຍ ຖ້ຽວສຸດທ້າຍ. ເປັນຈັ່ງໃດ ເມື່ອຍບໍ່?
ບໍ່ເມື່ອຍ ບໍ່ເມື່ອຍຄັບ.
ບໍ່ເມື່ອຍ.
ຮ້ອຍ ຮ້ອຍ ງານ
ງານຮ້ອຍ ງານຮ້ອຍ. ໂອເຄ ເອົາແນວແກ້ເມື່ອຍໄປໃຫ້ເນາະ ເອັມຮ້ອຍກັບນ້ຳສົ້ມ ມີຜູ້ກິນນ້ຳສົ້ມແດ່ ເອັມຮ້ອຍແດ່ເນາະ. ໂອເຄ ຄືມາຊ້າແທ້ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ໂອ້ຍ ມີຄ່ານັ່ງ
ຄ່ານັ່ງ. <laughs> ເທົ່າໃດລະ ນັບແລ້ວບໍ່ ແປ້ນເທົ່າໃດ ທັງໝົດເທົ່າໃດນີ້ນະ? ປະມານເທົ່າໃດກະວ່າ?
100 ປາຍ.
100 ປາຍ. ໂອ້ ໄມ້ເສັ້ນເດ້?
ເສັ້ນນີ້ 20 ປາຍ 26 ໂຕ.
แต่ปลอดภัยเบิดบ่จักเอาดิ
เออปลอดภัย
จักก็ปลอดภัยบ่
ปลอดภัยปลอดภัย
<laughs> คือจังตายเบิดสามเครื่อง <laughs> จักสตินตายเบิดพี่น้อง ตายเบิดสาม
โอ้ยปลอดภัยหลายอักหลากไผมัน บ่ได้ใช้งานช่วงนี้
เมื่อยเนาะ ยาว6 เมตรพี่น้อง
6 เมตรก็มี9 เมตรก็มี
อันนี้มือปืนมือจักเนาะ
เออถึงมือปืนมือจักนักล่าก็มีนักล่าเราก็มี
อันก็มือจัก ก็เลย <laughs> อันนี้นักล่าอันนี้ <laughs>
นักล่าหิน
นี่โอ้
อีกแล้วว่ะ
โอ้
มาตรฐานการงานนี่แหละ
เมื่อยเนาะงานนี้กินยากบ่
โอ้บ่ยากปานใด
บ่ยาก
มันเป็นอาชีพเฮาเด้ อาชีพเฮา มีอาชีพนี่แหละอาชีพก็ตัดไม้ทำลายป่า
โอ้
ว่างแล้ว อาชีพอันนั้นของประชาชนทุกข์ยากนี่แหละ
โอเคได้หลายเติบเนาะถือว่ามีได้ไม้เส้นแน่ ไม้เส้นตรงแล้วก็ไม้แป้นเนาะทั้งหมด ใส่เรือนเนาะ เทื่อหน้าก็เอา
บ่หลายดอก
ไม้แป้นแอ้มอีกเนาะ ว่าไม้เรามีไม้ อะล่างเนาะไม้อะล่างแล้วไม้เปื่อย ก็ไม้ สมอปลา ไม้ ย่างเนาะไม้ย่าง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ บาย